โสดแล้วหลังจากนี้จะกลับไปเป็นแบดบอยเนี่ยผมมีคอนเซปต์เลยคือกูกลับมาแล้ว ทุกที่ที่มีเรื่องบันเทิงผมมาไปได้หมดแล้ว
ไม่อยากมีครอบครัวแล้ว
ใช่ไม่อยากมีแล้วแต่ถ้ามีคนมาคุยให้แบบสดชื่นอย่างเงี้ยเหรอเอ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 าเอา ต่างคนก็อยากทำอะไรก็ก็ทำไปคือมันไม่เกี่ยวกันละอ่ามันเกี่ยวกันแค่เป็นเป็นพ่อกับแม่ของไทก้าแค่นั้นเองใกล้จะชินละ เพราะมันก็นานพอสมควรละคือไอ้สาเหตุเนี่ยมันไม่มีเลยพี่ก็เคยบอกไปแล้วนะแต่ถ้าอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆจริงๆมันแทบไม่มีคำตอบเลย ผมเคยนั่งคิดนะว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนบอลเอ่อแมนยูจะรู้ว่าแมตช์ ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย แมนยูแพ้วัตฟอร์ด สี่ศูนย์ เพราะอะไร พวกคุณตอบได้ไหมครับตอบไม่ได้ชีวิตคู่ของผมก็เหมือนกันคือคือมันมีหลายองค์ประกอบมากในกิจกรรมที่มันเป็นหมู่คณะแบบเนี้ยเอ่อครอบครัวก็คล้ายๆกันคือแบบ มันตอบไม่ได้จริงๆว่าไอ้ความผิดพลาดนั้นมันมาจากตรงไหน ถ้ามองว่าเจ้าชู้เหรอโอ้ผมนี่ระดับพระแล้วนะ จริงๆตั้งแต่แต่งงานนี่ผมนี่คือระดับเลเวลเป็นพระแล้ว นะครับคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเจ้าชู้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือโสดแล้ว หลังจากนี้จะกลับไปเป็นแบดบอยเนี่ยผมมีคอนเซปต์เลยคือกูกลับมาแล้ว นะครับก็คือชัดเจนนะครับว่าเอออยากทำในสิ่งที่ทำได้ในเมื่อเออมีโอกาสแล้ว ก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลย ไม่ต้องกัก กูกลับมาแล้วเหรอ ไม่มี หมายถึงว่าไม่ได้เรื่องผู้หญิง แต่หมายถึงว่าแบบกลับมาสู่วงการแล้วเอ่อเพราะตอนนั้นก็คือเลี้ยงลูกก็พยายามที่จะแบบ ไปทำธุรกิจอื่นเพื่อที่จะไม่ค่อยมารับงานในวงการ นึกออกไหมเอ่อเพราะแบบว่าอยากจะโฟกัสแบบอ่ะ บริหาร business เราอยู่ที่บ้านได้ทำ YouTube อยู่ที่บ้านได้แต่ถ้าเกิดไปถ่ายรายการถ่ายทีวีอะไรเงี้ยบางทีมันกินเวลาทั้งวัน ไม่สามารถทำได้แต่ตอนนี้ไทก้าเข้าโรงเรียนพี่ก็สามารถรับงานได้ละ
กูกลับมาแล้วความหมายนี่คือในวงการบันเทิงไม่ใช่แบบ
วงการบันเทิงแล้วก็
จากคนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
วงการบันเทิงนี่หมายถึงทุกอย่างที่มีเรื่องบันเทิงเลยนะฮะ
นั่นแหละฮะ
คือทุกที่ที่มีเรื่องบันเทิงผมมาไปได้หมดแล้ว
อ่า
ใช่แต่ก่อนคือไม่ได้ไปเลย ใช่
แต่สาวๆก็ยังไม่มา
ยังไม่มาแต่จริงๆผมไม่นั่งคิดดูผมก็คงไม่มีเวลาให้หรอกถ้าเกิดมีสาวๆเข้ามานะเพราะว่าคำนวณแล้วชีวิตช่วงที่เราตื่นไม่ใช่นอนเนี่ยผมมีประมาณเก้าชั่วโมง เออก็ทำงานตีให้เลยทำงานน้อยๆเลยสามชั่วโมงเหลือหก ลูกกินข้าวสองมื้ออีกสองชั่วโมง เหลือสี่เล่นฟิตเนสอีกสองชั่วโมงไปดูแม่อีกครึ่งชั่วโมง นั่นน่ะหมดแล้ว พูดไปเหมือนขี้โม้เปล่าไม่รู้นะ แต่คือผมไม่อยากมีแล้ว ผมไม่อยากมีแล้วใช่ผมผมไม่อยากมี
ไม่อยากมีครอบครัวแล้ว
ใช่ไม่อยากมีแล้ว
แต่แต่อย่างอื่นค่อยว่ากัน
แต่ถ้าแต่ถ้าแบบ มีคนมาคุยให้แบบ สดชื่นอย่างเงี้ยเหรอเอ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 าเอา ถ้ามีคุยแล้วสดชื่นเอา
แต่ไม่แต่งงานไม่ผูกมัดไม่เป็นครอบ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคือ ไม่เอาแล้วคือผมรู้ว่าชีวิตคู่อ่ะมันยากยากนะมันยากมันไม่หมูเหมือนที่เราเคยเข้าใจอ่ะว่า ฉันรักเธอเธอรักฉันแล้วมันก็ อ่าเป็นอันนาเอลซ่าออกมาสวยหรูแบบเออมันเออมันไม่มีว่ะเออหรืออาจจะมีแต่คู่อื่น คู่อื่นที่เขาแบบว่า เคมีตรงกันจริงๆอะไรเงี้ย ตอนนี้นิวก็ยังอยู่ที่บ้าน
แต่เห็นบอกว่าพี่
แต่เขาอะมีซื้อคอนโดกับ เตรียมสร้างบ้านที่บ้านคุณพ่อเขาไว้แล้วก็หย่ากันแล้วมันก็ต้องห่างกันมันเป็นธรรมดา คือมันจะมาติดกันไม่ได้ละอ่ามันคือมันจะมาพ่วงกันก็คือเรื่องลูกเท่านั้น